จมน้ำลูกกับสามีจมน้ำพร้อมกันแล้วคุณช่วยได้หนึ่งคนคุณจะเลือกใคร
เขาถามอย่างนั้นเลย
Yeah. <laughs>
และถ้าเราบอกว่า I don't know ล่ะ
ต้องเลือกค่ะ
ต้องเลือก
ณตอนนั้นต้องเลือกเพราะว่าไม่ได้กินว่าจะเลือกใคร
คำถามนี้น่าสนใจมากเลย
อืม
เพราะว่าคำตอบมันสะท้อนหลายอย่างมาก แล้วเรา ให้เหตุผล support ด้วยไหมครับว่าเราเลือกเพราะอะไรยังไง
อืม
เวลาคุยกับ counselor หรือว่าเขาแค่ต้องการได้ยินคำตอบตอนนั้น
เหมือนเขาต้องการได้ยินเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเหมือนสิ่งที่เราแชร์ไปอ่ะมัน reflect ได้หลายๆอย่างบางคนก็อาจจะเลือกลูกหรือเลือกสามีก่อนอย่างนิ้งอ่ะนิ้งก็จะโอเค
อืม
งั้นนิ้งเลือกสามีเพราะว่าสามีคือคู่ชีวิตซึ่งต้องอยู่กันยามแก่ เขาก็จะรู้ละโอเคมันต้องเลือกเพราะบางคนอาจจะเลือกลูกก็ได้ ถูกไหมคะพี่วูดดี้
อืม
ร้องไห้เลย
อืม
<laughs>
ขอบคุณที่แบ่งปันได้อย่างตรงไปตรงมา
ค่ะ
แล้วก็กล้าที่จะแบ่งปัน เพราะบางคนอาจจะไม่กล้าพูดว่าฉันจะเลือก สามีก่อนลูก
อืม
ต่อหน้าคนที่ดู พี่แค่ร้องไห้เพราะพี่เห็นความงดงาม ในความซื่อตรง
ค่ะ
และผมว่านี่แหละคือสิ่งที่คุณหลงรัก
อืม
แล้วก็ห่วงใยแล้วก็รู้ว่านี่คือคู่ชีวิตที่แท้จริง
อืม
มันงดงามมากนะที่ได้มี counselor ก่อนนะคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ค่ะ